ว่าสิมาซื้อปลาครับ ปลาก็เบิด สงสัยอากาศมันหนาวครับ ปลาก็เลยบ่อยู่ในน้ำ ปลา ซุมื้อมาสิมีปลาอยู่นี่ มื้อนี้บ่มีปลา ช่วงลมมันแรงครับ อากาศมันหนาวปลาเลยบ่อยู่ในน้ำ สงสัยไปนอนตุ้มผ้าห่มอยู่เรือนเบิดละมั้งปลา เหลือแต่ผัก หม้องเพิ่นครัวปลาอยู่นี่ ปลายังอยู่บ่น้อปลา อยู่ในน้ำก็บ่มีแล้ว สงสัยปลาบ่อยู่น้ำแล้ว อากาศหนาว แต่คนก็ยังหนาวเนาะ เหลือแต่แผง
ปลาเพิ่นเบิดแล้วเนาะ
แม่ค้าปลาก็บ่อยู่ เหลือไว้แต่ถังไว้ให้ดูแทนต่างหน้าครับ เหลือเป็นเปลไว้นอน ปลาบ่ได้นอนอยู่ในเปลนี่บ่น้อ นี่คือริมโขงของ <coughs> นครพนมนะ อยู่ รวมแล้วก็บรรยากาศก็ยังดีนะครับ ก็ทางโล่งดี แล้วก็เมฆสวยงามครับวันนี้ก็ลมพัด ฝั่งริมโขงก็มีปลูกผักทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวนะครับ